บั้งไฟล้าน เอาทั้งหางมาก่อนเลยเด้ บั้งไฟล้านชัยเจริญพี่น้องไฟล้านมาแล้วไฟล้านเนาะ ชัยเจริญ
นะบั้งไฟล้านจากเรื่องพ้นออกมาแล้ว
ไฟล้านชัยเจริญโอ้ใส่คนหลายพี่น้องไฟล้านเนาะ
เออถือว่าเป็น มัดรองเออ เป็นมวยเป็นมวยคู่รองเออคู่เอกว่าท่านออกห้าคู่เอกเป็นสิบล้าน เออดีใจกับพี่น้องบ้านนาโพธิ์นี้มันของใหญ่ เอาพี่น้องดึงบั้งไฟเพื่อนเพื่อนในฐานสองนั่น
ไฟล้านพี่น้อง
บั้งไฟล้าน
ชัยเจริญ
วันนี้ใช่
ไฟล้านขนาดท่อแปดเนาะ ชัยเจริญ ชัยชัยชัยเจริญ ชัยเจริญพี่น้อง ไฟล้านขนาดท่อแปด ยาวจักเมตรเนาะนี่เนาะ ยาวสี่เมตรห้าสิบพี่น้อง ไฟล้านชัยเจริญเนาะ
เดี๋ยวให้สร้างบรรลงมาคุยเอง จะตัดสินใจได้
พี่น้องนะครับติดอยู่หน้าฐานดึงมาไฟซอยบั้งไฟล้านได้เร็วดึงไฟขึ้นฐานเนี่ย
ทีมงานดึงไฟ
ซอยกันครับซอยกันในเบื้องของไงต้องซอยกันพี่น้องมาหลายๆคนครับมา
สองแถวเลยพี่น้องดึงไฟล้านสองแถวเลย
มาคุยกับเพื่อนนี่สร้างเลย มามามาดึงบ่ขึ้นเลยถามเพื่อนก่อนถามเพื่อนก่อนละไปดึง เอาพี่น้องมามามาซอยกันก่อนนะครับบุญบานเฮา ไหวบ่ มามาซอยกันครับได้ได้มา มาซอยกันมาซอยกันขาดบั้งไฟแต่ละข่ายซอยกันครับมามามาเห็นใจกันนะครับเป็นของไงเนาะ
อ่ะ มาคุยกับเพื่อนกันนี่
ไฟล้านพี่น้องขึ้นฐานละ
การจะสู่เพียงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินมีอยู่หกกระปัน ครับ ไอ้เครื่องบินไปก่อนเด้อนั่น พูด
โอ้เครื่องบินมาพอดีพี่น้อง
เอามีคนมาคุยกับเพื่อนบ่อย
ไฟล้านขนาดท่อแปดเนาะพี่น้อง ทีมงานกำลังมัดหางนะพี่น้อง ทีมงานของไฟล้านเนาะชัยเจริญเนาะ กำลังมัดหาง ทีมงานก็เจ้ามาหลายคนเนาะ ไฟแสนเออไฟล้านขนาดท่อแปดนะพี่น้องชัยเจริญ เดี๋ยวมาติดตามผลงานเพิ่นเนาะพี่น้อง ว่าสิขึ้นดีบ่เนาะชัยเจริญ ครั้งแรกของหนุ่มอีสานด้วยกันสิได้เห็นบั้งไฟล้านชัยเจริญเนาะครับ เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาชมไปพร้อมๆกันครับบั้งไฟล้านขนาดท่อแปด ยาวสี่เมตรห้าสิบพี่น้อง ฐานฐานข้างๆนี่คือไฟแสนเนาะพี่น้อง เปรียบเทียบไฟแสนกับไฟล้านเบิ่งพี่น้องนี่ไฟล้านเนาะ อันนี้ท่อแปดเนาะพี่น้องท่อแปดท่อแปด
นี่ไอ้พระสร้างนี่พระเจ้าสูนสามสิบหกสิบมีคนเอาบ่
อันนั้นท่อ อันนี้ท่อห้าอันนี้ท่อห้าพี่น้องท่อห้า
มา นี่ลูกตะวันนี่ เอาบ่ สามสิบหกสิบน่ะ สร้างพระเจ้าสูนนี่ มีคนสนใจบ่
บั้งไฟล้านพี่น้อง ทีมงานเพิ่นแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีมงานเพิ่นแต่งตัวเรียบร้อยแล้วบั้งไฟล้านชัยเจริญเนาะ
สำหรับบั้งไฟ ในฐานที่หนึ่งนะครับแต่ย่านขึ้นฟ้านะครับของปล่อยเทวดานะครับตะไลเตรียมได้ด้วยครับเด้อ นะครับเขาสิปล่อยตะไลเมื่อบั้งไฟในฐานหนึ่งลงแล้วเขาสิปล่อยตะไลก่อนนะครับแล้วก็สิปล่อยบั้งไฟล้านนะครับเตรียมเลยครับ
ใส่ต่อพี่น้องเนาะ ใส่ต่อ
ฐานที่สามมันว่างเด้อผู้ใดได้ออกมาเลยลงพี่เลี้ยงมาเลย
ใส่ต่อเรียบร้อยพี่น้องชัยเจริญ
ฐานที่สามอ่ะ
ไฟล้านไปถ่ายเหมือนกันเขาเนาะ
น้องไฟล้าน
ชัยเจริญ ไฟล้านท่อแปด แล้วหลุดน้ำกันจ้า
มาลุ้นน้ำกันพี่น้องเนาะ อันนี้กำลังต่อสายไฟเนาะชัยเจริญเนาะไฟล้านท่อแปดเนาะ ไฟล้านบักนี่สิมีบั้งไฟตะไลมาจุดก่อนพร้อมพี่น้องเนาะ
ไปเขาไปกลางห้องปะจะได้เบิ่งไฟแต่ไรนะ
โอ้ยจุดบังนั่นก่อนนี่แหละ
บ่ไฟดับไปจุดก่อน
ว้า บังกูจุดก่อน
เราสิจุดบั้งไฟในฐานที่สองนะครับเป็นบั้งไฟล้านนะครับขนาดหน้าแปดนะครับ ของทีมงานชัยเจริญบวกบุญจันทร์นะครับ ธงแดงโล่งธงเขียวโบกสะบัดบั้งไฟพร้อมคนพร้อม ขอให้ทีมงาน ชัยเจริญบวกบุญจันทร์ในเลขกำกับยี่สิบ ยี่สิบห้าหกสิบคุณทำได้ไหม บ่ายสองร้อยขอให้คุณโชคดี ห้า สี่ สาม สองหนึ่งไป
โอ้ย
ปา
โอ้ไฟล้านบัง
พี่ลี่เลย หมุนออกจากตองเลยพี่น้องเอ้ยบ้านมาไว้ทอหา
ปาดไฟล้านบังเนี่ยมาขึ้นคักขึ้นแน่ใช่ปะ
พี่ลี่เลย ขึ้นปานมาไฟทอสอง เลียบมากมาก นะครับ
ไฟล้านชัยเจริญพี่
เริ่ม เบียดออกลูกเบียดออกยังมาท่านได้เวลาเนื่องจากเป็นบั้งไฟไง
เอาอย่าอย่าไหลเด้อ
ล่างไปล่างไป
อย่าไหลเด้ออย่าไหลเด้อ
เบียดลูกเบนเบนตัวออกลูกเบนออกเออ
อืม
โยกติดเรียบร้อย
โอ้บอกได้ใส่ฟังคักว่า
สี่สิบมากันเนี่ยพ่อหมอพ่อจอของบั้งไฟล้าน
ปิดเรียบร้อยพี่น้องไฟล้านชัยเจริญเนาะ
นะครับ เริ่มหามองอยู่มองเศร้า นะครับ
ขึ้นคักขึ้นแน่นะพี่น้องบางอย่างเนาะ
โอ้
จวดจวดเลย เที่ยงที่รี่
เห็นบั้งไฟล้านขึ้นงามอดบ่ได้ดอกบาทนี่
บังใหญ่
อ่า
มันก็สิเบาไปหนาเด้
เออของใหญ่มันสิดีไปนาดอก หัวไฟรอ หัวไฟเปิดเยี่ยมเรียบร้อย รอคนจางรอคนเหมิดคำตอบจะมา ฉีกนิดเดียวชัยเจ
ฐานแรกนี่อ้อยเจริญเด้ออ้อยเจริญ
ริญ เมืองบังไฟลานบางนี้เราค่อยจะไปกินยานอนต่อบัด คิดเห็นหน้านวลนาง สุดอ้างว้างหัวใจอาวรณ์ เห็นหมอนใบเก่า
เสียงดีคักว่ะ
ที่เจ้านั้นเคยนุ่นนอน บัดนี้ไม่มีงามงอน เขาจรนี้จากจากไกล หาดูดน้ำไทย นะ ตามพื้นครับตอนนั้นมีจุดกระทบเลยร้อยห้าสิบพันบาท
ร้อยห้าสิบผ่านไปพี่น้องไฟล้านเนาะ
เออ ฐานแรกนี่อ้อยเจริญเด้อต่อจากอ้อยเจริญนี่เป็นสอแท็กเตอร์ งามหูงามตาเหลือเกินชัยเจริญ อ่า อาที่เหลือกับเคลื่อนพ้นผ่อนฐานนะครับเด้อ ร้อยเจ็ดสิบพันบาท
อ้าวฐานที่สองนี่นุ่มลงน้ำเด้อ สองนี่ บอกสอสุวรรณคำ
<laughs> เอองามดี สีชมพูอองต้องหัวนม
สุดยอดเลยพี่น้อง ที่ทีมงานบั้งไฟล้านชัยเจริญเนาะ
อ่าฝากเพื่อนๆนะครับมามีจุดกระทบเลยนะครับเวลาในขณะนี้ สองร้อยผ่านมา
สองร้อยผ่านไปพี่น้องเอ้ย
<laughs> อ่า อดก็ได้มันปวดหัวกินยาไปในกับลงมาเมืองน้ำมู <laughs> ถึงงามโพด สองร้อยยี่สิบพันบาท อ่ะนักเรียนเข้าแถวรับนมอย่าแตกแถวนะ <laughs> เบาดีลงดีครับน้ำหนักคงเส้นคงว่า สองร้อยสี่สิบพันบาท
สองร้อยสี่สิบผ่านไปพี่น้องชัยเจริญเนาะไฟล้าน
บังฐานสามนี่เป็นของผู้ใหญ่บ้านจอยสั่งลุยเด้อ
สองร้อยห้าสิบกะขามแล้วนะพี่น้อง นะ อันนี้สามร้อยก็น่าใช่ปัญหานะครับ สองร้อยหกสิบพันบาท อันนี้เป็นฝาพื้นๆอยู่นะครับเป็นฝาพื้นๆอยู่
ขึ้นดีครับพี่น้องบังเนาะ
อ่านี่ คอยโยกคอยหมุนครับตีวงแคบๆเบาๆตามฉบับของไง อย่าแนบไกลพี่น้องอย่าแนบไกลเด้อ สองร้อยแปดสิบพันบาท
สองร้อยแปดสิบผ่านไปแล้วพี่น้อง
เออ ตามเท่าไหร่มันเป็นอย่าง เนี่ยพี่น้องสังเกตกลุ่มฝาสองกลุ่มเด้อหางอยู่ตรงกลางสูงขึ้นไปครับมันเป็นรูปสามเหลี่ยมตีมุมสามสามเหลี่ยมเลย เออตรงนี้สองกลุ่มเลยละ คอยโยกคอยหมุนคอยเคลื่อนลดระดับลงมาครับ สามร้อยพันบาท ให้เจริญ แน่นอนของเพิ่น นะเอารอเวลาสุดท้ายเลยพี่น้องรอเวลาสุดท้ายเลยอาจารย์เด้อให้ลุ้นกัน
ฐานที่หนึ่งนี่เป็นหงส์ผงาดฟ้า
อ่ารอเวลาสุดท้ายเลย
ทิวน้อยนิทานก้องบวกออยเจริญ
รอเวลาสุดท้ายเลยนะจ๊ะ เออรอเวลาสุดท้ายเลย ออกให้ตามหนาบัตรเลยเด้ออาจารย์ ออกให้ตามหน้าปัดเลย เอาไหนบ่บอกบอกที่เดียว ฮะแต่ขึ้นก็มาหาพื้นฟ้าขาวๆที่เหนือไปใหม่ขึ้นไปนะครับองศาในการเหลือบ่ค่อยสูงแล้วนะครับ เอาไปบังสุดท้ายครับ ตึงออกตามหน้าปัดเลยอาจารย์สามร้อยห้าสิบสอง
สามร้อยห้าสิบสองคะแนนพี่น้อง
มาเอาต่อ นอนก่อน
ของไฟล้านชัยเจริญเนาะ ขึ้นดีครับพี่น้องไฟล้านบังนี่เนาะ
หน้าข่อยเห็นบ่ไฟลาดแล่นลงมาเลยซุปเปอร์นี่
สามร้อยห้าสิบสองคะแนน
มา พี่น้องมาคุยกับอ้อยเจริญนี่เงินสร้าง